สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นะ ชื่อว่าแมป Back เอส นะ คือแมปกระโดดเลยอ่ะ อืม อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ไม่รู้ อ๋อ checkpoint อ๋อ checkpoint มันจะมี checkpoint ให้ด่านเริ่มต้นทำไมวะ ไปรีบกระโดดหน่อย อึเฮ้ยฟึบ ฟึบ อ่ากระโดดได้ ชิว เธออะไรวะ เหมือง ใช่ไหม ด่านเหมือง เฮ้ย กระโดดถึง โอเค easy the house เออบ้านอะไรนี่แหละ บ้านหรูอะวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะเตะตาย ไม่เป็นไรเรา checkpoint ไปแล้ว อืม เอ๊ะไม่ตาย ตายแล้ว ทำไมตายง่ายจังเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยชิบชิบ อ่ะ ลื่น ลื่น เออถ้าแบบได้ยินเสียงเบาขอโทษด้วยนะไม่ได้ใช้ไมค์ เฮ้ยชิบ อืม อืมเฮ้ยชิบ ชิบ เฮ้ยชิบ กดได้แล้ว Nether Nether อ๋อ ไฮ นรกหรือ Nether โอเค ว่านรกนะ อ๋อ The End จบ มันจะไวอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยไม่ไม่นานเอง จบแล้วเหรอ แบบสั้นเลยเฮ้ยว่ายังไม่จบแน่นอนเลย มีอีก นี่ Inter End City อุ้ย อุ๊ย คิดว่ามันต่อมันต้องกระโดด เฮ้ย เออกระโดดไม่ติด เอ้ยไม่มันไม่ยากเลยขนาดนั้นหรอกแค่ผมสิ ผมนี่เซียนแล้วเซียน เฮ้ยจะ ผมเออกระโดดไม่ติดจริงๆทำไมกระโดดไม่ติดวะเอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยขออภัยเรื่องอะไรวะ เฮ้ยอ่า ลื่น เฮ้ยลงหัวฟาดพื้น เอ๊ะกระโดด โอ้ลงหัว เฮ้ยไม่ได้หรอกเราจะตายหาด่านนี้ไม่ได้ไม่นะ The End City กระโดดดีๆ เจ็บ ติดแล้ว เธออะไรวะโฟบอสดามบอส ชิบ ไม่ถึง ไม่ถึงเลย โอเคมันจะไปดูดได้วะเนี่ย ห่างกี่บล็อกวะเนี่ย โอ้โห ห่างห้าบล็อกกว่าให้จะไปดูดได้ โคตร มันดูดตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้ กระโดดไม่ได้ เดี๋ยวต้องเดี๋ยว อุ้ยตาย โอ้ตายแล้วทำไมตก ไอ้โง่นิว ไอ้ควาย นี่ได้แล้ว โอ้ เจ็บยากจริงๆเลย เอ๊ะถ้าถ้ายากเกินเดี๋ยวขอโกงนะ ได้อยู่ได้เฮ้ย มันเออยากจริงๆเลย กี่บล็อกวะเนี่ย ไอ้คนสร้างแมปมันผ่านวะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ได้เลย กระโดดไม่ผ่านดำบอสจริงๆนะ ขอโกงนะ เนี่ยมันปรากฏเอสนะ อืม อือฮึ ผมวัดบล็อกหน่อยสิ นี่เป็นบล็อกอยู่ สองสาม สี่ฮะสี่เชียงเหรอ โหห้าไปว่าห้าบล็อกดิ ห้าใครจะไปทำได้ โห อือแปลว่าไม่ได้วัดบล็อกสินะ อือ มันอาจจะให้กระโดดตรงนี้ มันเพราะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก ไปมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้จริงๆครับ โอเค แล้วนี่โนหนึ่งเรื่องการโกงอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ดีผมก็บินได้ อ๋อ ฮึ นี่ให้ทำอะไรวะ เข้ามาแล้ว ไงต่อ อืม แค่นี้ มีแค่นี้ เอ้า จริงเหรอ อ๋อนี่ปุ่ม เย่ไหม unlock เย่เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ชิดแค่เฮ้ย ต้องลองหน่อยต้องลองหน่อย อ๋อตรงนี้ <laughs> ไปโดดตรงไหนไว้นั่นน่ะ เอ้ยนี่ไงมันเป็นบล็อกลงโหน เอ้ยเปลี่ยนเร็วสิบเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย เอ้ยเร็วรีบไปสิอืม ยากเลยวะแค่เนี้ย โอ้ยากตรงไหนวะเฮ้ย ยากตรงไหนเว้ย อืมอืม ยากตรงไหนวะครับทุกคน โอ้โหง่ายมากเลยอะ <laughs> ง่ายมากเลยครับทุกคนโอ้โห ไอ้ก็บ้าเลย โกงขนาดนี้ แค่เล่นแบบไหนดีเลย โอ้โหเข้ามาได้เลยว่าครับโอ้โหเก่งเกิน ก็บักไหนเว้ย เออ อืมอะไรวะ แค่นั้น อ๋อมี skill มี skill ลืมอันนั้นด้วย ลืม วัดสเกล ปิดปิด อุ้ย skill อังโง่ฉันไม่ยอมหรอก ผมโง่ผ่านไปแล้ว เอ้ยไม่ได้ทำโกงดิอย่าโกงอย่าโกง โอ้โหมันยิงยิงกูอีกโอ้โหไม่กูตึ เฮ้ยโอ้โห มาขอสักด่านดีกว่า เฮ้ยชุบ มันยิงกูไอ้สกิลหน้าโง่กูเกลียดมึงเว้ย ต้องดูสกิลหน่อยเว้ย สกิลลิตู ไม่เชื่อหรอกเอ้าตรงนี้หายไปไหน ต่อยไป เฮ้ย เฮ้ยฟุบอ่ะกระโดดพลาดตายเลย อืม มา โอเคให้มันดูหมดทุกแมปดีกว่า ไปยิงมาเลย สเกลลิตูด เฮ้ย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  ทำไมยิงช้าแถววะ ไอ้ชอบ แม่งแม่นเหลือเกิน ไอ้ กระโดดปุ๊บยิงปั๊บเลยปิด อย่างเงี้ยง่ายขึ้นหน่อยง่ายขึ้นง่ายขึ้นเอ้าง่ายขึ้นง่ายขึ้นก็เหี้ยแล้วไป เคลียร์พวกมึงแหละ ไม่อยากเจอนายอีกแล้ว พวกสเกลลีตูดโอ้ แตกไป มาพร้อมกับด่านสุดท้ายจัมพีส จำอะไรวะเนี่ย โอ้ เขาไม่ทำเขาไม่ใช้กันหรอกเว้ยต้องใช้อย่างนี้ โอ้โอ้ตาย แค่ นี่แต่อย่างนี้เว้ย เนี่ยโอ้ <laughs> มาจบคลิปแล้วกันนะทุกคน